จูดต่อแล้วครับผม จูดแล้ว ไฟติดแล้ว ไป จูดกันเลยครับพี่น้อง รอติดตามครับ ได้มาเรียบร้อยครับผม ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ได้การอยู่ครับผม ส่วนครับ ได้การอยู่ ถือว่าเด็ดอยู่ หนึ่ง สี่ด่างนะครับ สี่ด่าง โอ้ หอบเอาเรื่องเลยนะพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว จัดการผู้เดียว ถือว่าเด็ดครับผม ทานดู อย่าไปหนึ่งแกะ เฮ้ย เมื่อย คุณครับ ต้นนั้น ฮะ ถือว่าเด็ดแล้วครับ ผ่านแล้ว พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับ เวลาดีครับ แม่มันก็สิตายบ่เบิด มันก็สิเฮ็ดฮังใหม่เนาะ เอายามกลางเว็นมันก็ดีอย่างครับ แต่ว่าความปลอดภัยต้องระมัดระวังนะครับผม เจอกันครับ
นี่ครับ ผลงานที่นึ่งสุกแล้ว นึ่งสุกแล้ว ตัวนี้แกะไปฮังหนึ่งนะครับ แกะไปหนึ่งด่าง เขาฮ้องหนึ่งอิหยังอะ หนึ่งชั้น นี่ครับ ที่ยังไม่แกะ เอา ได้การอยู่ ตัวนี้ข้างบนครับ รังบนสุด ชั้นแรก นี่ชั้นที่สี่ ชั้นสุดท้ายนะครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอา นี่ครับ ลักษณะตัวต่อที่แกะออก ใช้ได้อยู่ครับ นะ มารอติดตามตอนแกะแล้วอีกเทื่อนึง นี่ครับ แกะเสร็จเรียบร้อย หนาอยู่ประมาณ น่าจะ 5 ขีดได้ คิดว่านะ ตัวต่อ นะ สุดยอดแล้วครับ ส่ำนี้ก็พออยู่ได้กินแล้วนะครับ จัดไปครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วครับผม คลิปหน้าผมพาพี่น้องไปหาอิหยังอีกก็รอติดตามกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เนาะ คลิปหน้าเจอกันครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆ สวัสดีครับ